ข้าว่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ผมฮาน,นะพุ่งนะสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวในออสตาอัปเดตน,นี้นะกออ็ผมจะมารีวิวต่ออีกสามตัวให้เหลือจากที่ผมรีวิวจะต่อจากคลิปที่แล้วนะก็เป็นลูฟี่หกดาวลูฟี่หกดาวแล้วกออ็ตัวนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าชื่ออะไรแต่ผมจะขอเรียกว่าอาเชอร์แล้วกันถ้าผมเรียกผิดลาพประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับก็ถ้าใครรู้ชื่อมันผมก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะแล้วก็อันนี้เป็นโกฮังนะก็เดี๋ยว่่่่่่าาสหรับลฟีีนนผมมไแใจว ผมจะลงได้หรือเปล่าถ้าลงได้เดี๋ยวผมจะลงและอัพให้ดูนะครับแล้วก็ถ้าลงถ้าลงไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปรีวิวในโหมดอินฟินิตี้ต่อนะอดูเลยดีกว่านะครับโอเคนะตอนนี้ก็ได้เข้ามาในแบบที่เรียบร้อยแล้วนะนะสำหรับตัวแรกที่ผมจะมารีวิวนั่นก็คือเออเอาเป็นโกหังแล้วกันะะนะครับก็ผมจะวางโกหังไว้ตรงนี้นะอ่า สำหรับ han, โกฮังว่าจะเวลหนึ่งนะครับก็ออเชลของโกเวลหนึ่งนะแต่ลูฟี่จะเวลแปดสิบเลยนะโอเคเรามาดูดาเมจเริ่มต้นกันดีกว่าดาเมจเริ่มต้นของโกฮังเวลหนึ่งจะอยู่ที่90 mm hmm. แล้วก็แอทแทคสเปดจะอยู่ที่4.5ระยะในการโจมตีอยู่ที่22 mm hmm. อันนี้คือยังไม่ได้อัพนะ mm hmm. อัพครั้งแรกใช้เงินอยู่ที่450บบาทโอเคครับ mm hmm. ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้พอสมควรเลยนะ mm hmm. จะวางเอส a n น e l บัมตังหน่อยดีกว่าก็ตอนนี้มอกว่าในตอนเช้าๆนล้วก็พยายามส่งเสียงดังนั้นเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะขอสกิปไปตอนที่เออไม่ใช่สกิปจิดแต่ผมจะขอตสกิปไปตอนที่ผมมีตังอัพโกหังเลยแล้วนะครับ โอเคตอนนี้แล้วก็โกฮังได้ไเรียบร้อยแนละ้วเรามาดูกันดีกว่าครับโกฮังอัปเกรดขั้นแรกดาเมจจะอยู่ที่200ระยะในการโจมตีอยู่ที่22บและแอทแทกสปีดได้อยู่ที่4.5เท่าเดิมคนระับก็คือเพิ่มอ,อัพขั้นแรกของโกฮังจะเพิ่มแต่ดาเมจนะแล้วก็อย่างอื่นไม่เพิ่มเลยขั้นที่2อัพ500ครับถือว่าเอา่อเพิ่มเพิ่มจากตอนแรกมาแค่50บาทก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้อยู่นะในการอัพขั้นขั้นสองขั้นโอเคตอนนี้อัพได้แล้วนะก็อ โอเคนะเออสำหรับก่อกหังอัพขั้นที่2ก็ดาเมจจะเพิ่มขึ้นมาเป็น300และแอทแท็ s สปีดอยู่ที่4.5เท่าเดิมแล้วก็ระยะในการจมตีอยู่ที่25แลบ้วก็เพิ่มมาจาก22เป็น2ี่เพิ่มมา3มโอเคถ้าถามว่าควรทำแ0สไหมถ้าเป็นตัวเริ่มต้นผมก็ว่าถ้าเป็นผู้เริ่มถ้าแบบเป็นผู้เล่นใหม่ก็เออ ผมว่าถ้าคนเล่นใหม่ก็ทำซับเวิวประมาณ50-60ิบหฟาร์ม่ต้องถึง80หรอกที่ผมลืมเปิดออรตทัศน์สปีดเนี่ยโอเคครับพัดลมเวทไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้นก็ผมว่าทำแค่50-60ิบฟา์นะเดี๋ยวเรามาดูขั้นที่3ต่อเลยครับขั้นที่3อัพไปเลยครับขั้นที่3พัดาเมทจะเพิ่มมาเป็น700ระยะและระยะในการโจมตีอยู่ที่35ครับและแอร์ทัศน์สปีดอยู่ที่45วิเท่าเดิมครับ ก็ท่าในการโจมตีจะเปลี่ยนไปนะครับนี่ครับเออคือผมก็จะดูดแล้วกัหมดนะผมก็ไม่รู้แต่ว่าท่านี้ยท่าอะไรอัพขั้นต่อไปใช้ใเงินหนึ่งพันเท่าเดิมนะครับอเอาชะานออะไรก่อนเช่นะเจผมจะขอสกปไปะตอนที่ผมอัพโกหังได้นะ โอเคนะตอนนี้นะครับกอหังได้ที่ร้อยแล้วผมก็กดอัพแล้วนะเออกอหังกันที่สี่ d a m a g จะอยู่ที่พันสามร้อยนะครับแล้วก็ระยะในการโจมตีอยู่ที่สี่เต็และ attack speed อยู่ที่สี่จุดห้ากอหังกันที่ห้าจะใช้ตังในการอัพไปที่พนะันห้าแล้วเรากดอัพเลยนะครับกอหังกันที่ห้าจะใช้เออไม่ใช่สีกอหังกันที่ห้า d a m a g จะอยู่ที่สองพันหกร้อยระยะในการระยะในการโจมตีอยู่ที่หนะ้าสิบนับแล้ว attack speed จะอยู่ที่สนะี่จุดห้า อ่าีกอย่างหนึ่งถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดหรือพูดติดขัดอะไรก็ขออภัยาทีนี้ด้วยนะครับก็ก็คือแบบผมอัดเช้ามากแล้วแบบตื่นตื่นมาแล้วก็อัดเลยเออโอเคครับ okay, นะเรามาต่อเลยดีวยกว่าโอเคครับเราขาดตังอีกสองร้แล้วก็อัพโกฮังให้ตันได้แล้วครับโกฮังขั้นขั้นที่หกก็คือตันแล้วนะก็จะมีแบบจะเปลี่ยนท่าโจมตีเมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะนี่ท่าโจมตีจะเหมือนมีเออเงาเป็นโกฟูมาช่วยปล่อยพลังด้วยครับ โอเคคนระับเราไปดูสเตตต์กันดีกว่าโกอังคดี6ก็จะมีดาเมจอยู่ที่3,500และระยะในการโจมตีอยู่ที่60และแอทแทคสปีดอยู่ที่4.5เท่าเดิมแล้วก็คือโกอหังต่อให้ต่อให้คับตอ,อตนก็ดาเมจจะอยู่เอ้ยระยะในการโจมตีไม่ใช่สิแอทแทคสปีดอยู่ที่4.5เท่าเดิมครับโอเคเดี๋ยวผมจะขอ up e s ค a l o n หน่อยนะเดี๋ยวเพื่อเราจะลงอาเช์ผมไม่รู้จะลงอาเช์ทันหรือเปล่านะ แล้วผมจะขอสคริปเปอร์ตอนที่ผมอัพเอสคารลคันนี้แล้วนะแล้วเราก็มาดูกันว่าเราสามารถอัพอาเชอร์ได้หรือเปล่าโอเคครับตอนนี้ผมก็วางอาเชอร์แล้วนะผมก็วางแล้วครับก็อาเชอร์อัพคันแรกอยู่ที่450นะครับก็กดอัพเลยนะอาเชอร์อัพอัพคันที่1เอ่อดาเมจจะเพิ่มมาเป็น200และระยะในการโจมตีอยู่ที่22อัตราสติอยู่ที่4.5แบบเอ่อเหมือนโกฮังตอนแรกๆนะก็อัพคันที่2เลยคันที่2อัพ500 ขั้นที่2เอ่อของ Archer จะเปลี่ยนการโจมตีเป็น LE แบบใหม่แล้วก็ดาเมจจะอยู่ที่300นะระยะในาการโจมตีอยู่ที่56 Attack Speed จะอยู่ที่4.5นะอัะพวันที่สามของ Archer ดาเมจจะเพิ่มมาเป็น400ระยะจะระยะจะเพิ่มมาเป็น59นะครับเมื่อกี้ระยะมันเพิ่หมหรือเปล่าผมไม่ดูนะเอาโทษทีนะโอเคเรามาต่อเลยเลยก่านะครับเออ่ก็คือ Archer ระยะจะเพิ่มมาเป็น5นะ้าหครับและ Attack Speed อยู่ที่4.5นะ่จครับ โอเคอัพขั้นที่สี่ไปเลยครับขั้นที่สี่ก็อาเชอร์จะเปลี่ยนมาเป็นตีเอลีแบบทรงกรวยเหมือนเดิมครับอืมเปลี่ยนเปลี่ยนจากเอลีแบบใหม่กลับมาเป็นทรงกรวยนะแล้วก็เออดาเมจจะเพิ่มมาเป็นสองอนะอพันเก้าระยะจะลดมาเป็นสิบเก้าครับระยะจะลดเหลือ 89, แค่สิบเก้าเลยนะแบบระยะโคตรตันแล้วน่าสิบเก้าแหละแอดทัคสปีดอยู่ที่สี่จุดห้าค่าเดิมนะครับแล้วก็อัพเลยครับอ่าอันนี้คือขั้นสุดท้ายของอนะาเชอร์นะดามเมจจะอยู่ที่4,000และระยะจะเป็น22แล้วก็ แอทแฮสปีดจะอยู่ที่4.5ครับเดี๋ยวเรามาดูสกิลกันเลยดีกว่าผมขอเปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะเออมาดูสกิลของอาเช่กันนะครับปุ๊บสกิลของอาเช่เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำอะไรได้เรื่องเหมือนน่าจะโจมตีศัตรูน่าจะโจมตีศัตรูไม่ก็วับดัมเมจของอาเช่กันนะเมื่อกี้น่าใช่นะเดี๋ยวผมลองดูใหม่นะครับ เฮ้หายทิ้งก่อนเดี๋ยวตายเกือบแล้วน่าจะเป็นโจมตีศัตรู้วไม่น่าบับดามนเอตนะก็เออผมก็ลงลูฟี่มาทันนะเดี๋ยวเราไปดูลูฟี่ในหมดเอฟเอในอินฟินิตี้หมดกันดีกว่านะครับโอเคนะตอนนี้ก็ได้เข้ามาในแมบเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวก็เออเดี๋ยวผมจะขอวางกิวคอมเมต์ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะสคิปไปตอนที่เอ่อผมวางเดี๋ยวจะสคิปไปตอนที่ผมวางลูฟี่แล้วนะเนะพราะลูฟี่มันใช้ตังในการวางสองห้าแล้วก็แต่และขั้นของลูฟี่นี่อัพถือว่าแพงมากเลยนะเดี๋ยวผมจะสคิปไปตอนนั้นนะครับ Night would stay up it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug yeah. never run. Off. We hook up in my car, driving so far, play you You'd show me your war. Let down our guards. Think with our hearts. Stare at the stars. We would never apart. Drinking too young. Way too much fun. Out in the sun. No when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights. it's too late now i remember everything and how careless we could be and how careless we could be Fights, it felt right. We were alive. We would go out. We were so loud. We were so proud. We had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless. We were fearless. We were reckless. Time was precious. We love to waste time, whiskey and wine, drinking. โอเคนะตอนนี้ตั้งหัวก็พอวางลูฟี่นะแล้วก็วางเลยนะเดี๋ยวผมจะวางผมจะวางลูฟี่ตรงนี้แล้วกันอ่าลูฟี่เวลของเวฟแปดสิบนะลูฟี่ของเวลแปดสิบดาเมจเริ่มต้นจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบแปดเอ่อแอทแท็สปีดอยู่ที่หกจุดห้าและระยะในการโจมตีอยู่ที่ห้าสิบนะครับเปิดมาคือแบบตีกว้างเปิดมาคือตีกว้างมากแต่แบบราคามันแพงนะราคาโคตรแพงเลยเดี๋ยวมาดูตอนเราอัพไปเลยดีกว่าครับอัพขั้นแรกก็อยู่ที่400บาทนะ อัพขั้นแรกของลูฟี่ดาเมจจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 500, 5 0าร้อยห้าร้อยสามสิบเจ็ดระยะกับระยะในการโจมตีกับแอทแทมสปีดไม่เพิ่มเลยนะก็แอทแทมสปีดอยู่ที่6วิหกจุดห้าวิเท่าเดิมระยะระยะจะอยู่ที่เอ่อิบเท่าเดิมนะครับก็เดี๋ยวอัพขั้นต่อไปเลนะ้วอัพขั้นที่ 2, 2> <c oughs> อัพขั้นที่สองดาเมจจะเพิ่มมาเป็น 895ระยะในการโจมตเีเพิ่มมาเป็น52าสครับแล้วก็แอ t แท s สปีดจะอยู่ที่6.5ุดาวิเท่าเดิมแอ t แท s สปีดนี่คือจะแบบเอ่อแอทแทสปีดของเออลูฟี่นี่จะอยู่ที่6.5จุดาวีเท่าเดิมเลยคือแบบต่อต่อให้อัพตามแบบทุกขั้นก็จะอยู่ที่6.5จุดาวินะเราไปดูขั้นต่อไปเลยนะครับ,นะรบขั้นที่2 ขั้นที่สองของลูฟี่ดาเมจจะเพิ่มมาเป็น1270และระยะในการโจมตีจะเพิ่มมาเป็น92้าสิบสองและแอตแสปีจะอยู่ที่หกจุดห้าวีนะครับขั้นที่สี่นะครับขั้นที่สี่ของลูฟี่ดาเมจจะเพิ่มมาเป็น1673งพันหกร้อยเจ็ดสามและแอตแทสปีอยู่ที่หกจุดห้าวีเท่าเดิมและระยะในการโจมตีอยู่ที่เก้าสิบสี่มาดูขั้นที่ห้านะครับขั้นที่ห้าดาเมจจะเพิ่มมาเป็นสองพันสามร้อยระยะระยะในการโจมตีจะเพิ่มระยะในการโจมตีจะอยู่ที่เก้าสิบหกและแอตแทสป เท่าเดิมใช่เขาจะท้าวิท่าเดิมเลยก็เออผมแบบตอนนี้คือแบบเบอร์มากนะแบบเออเช้ามาเลยตอนนี้แบบผมว่าจะพูดติดๆติดๆคาขาดหน่อยนะแต่เออโอ้เออโชเช้าเลยโอเคเรามาต่อเลยนะลูฟี่ขั้นที่หกกดเอาเลยครับลูฟี่ขั้นที่หกจะเออเออีจะเออีเออ, LE, เอ,อีของลูฟี่ขั้นที่หกจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนมาแบบให้มันแคลบลงแล้วก็จะสามารถตีตัวแอร์ได้แล้วก็ เออดาเมจจะเพิ่มมาเป็น3,374ระยะในการโจมตีอยู่ที่106และแอดทัศน์สปีดอยู่ที่เอ่อดห้นะครับะลูฟี่ขั้นที่7นะครับอัพเลยนะครับโลฟี่ขั้นที่7นี่คือตันแล้วตันแล้วครับลูฟี่ขั้นที่7นี่คือตันแล้วก็เออ่ระยะในการโจมตีอยู่ที่เออ่ระยะในการโจมตีคือแบบกว้างกว่างกว่าพิฮอกนะแต่กว้างกว่าแค่แบบกว้างกว่าพิฮอกแค่6นะระยะระยะในการโจมตีอยู่ที่126 Attack Speed อยู่ที่เอ่อ จะเป็นอยู่ที่6.5เท่าเดิมและและดาเมจในการโจมตีอยู่ที่5,164ครับก็ <c oughs> คือสามารถตีตัวแอร์ได้แล้วก็ตีแรงพอสมควรเลยนะถือว่าตีแรงพอสมควรแล้วนะลูฟีนะ่น่ะก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีนะเดี๋ยวผมบัฟเออร์วินให้ดูนะก็พอบัฟสาม้วเพผมขี้เกียจบ,บัฟวนแล้ว ครับเรา,าดูบ้าเอร์วิ่งกันเลยดีกว่าโอเคเมื่อลูฟี่โดนบัาเออร์วินแล้วดาเมจจะเพิ่มมาเป็น15,492คนระับถือว่าค่อนข้างที่จะแรงไม่ไม่ใช่ว่าค่อนข้างที่จะแรงคือถือว่าแรงเลยแหละแบบแรงมาก,กน,นะ10,000 1น0 0 0่งหมืน่งเนี่ยนะแบบโอ้โหแบบตีตัวแอสได้วยแล้วดาเมจ15,000เนี่ยถือว่าแรงมากแต่เออแบบด้วยสปีดในการโจมตีของมันแนละ้วก็คือแบบช้าไปหน่อยนะก็ แม้แต่ถือว่าไม่ต่างเลยจากคูมามากแต่ผมาเออผมว่าค ouais, uh, ูมาน่าจะดีกว่านะเพราะว่าแบบเนี่ยโดนรับใม่ของคูมาดิเนี่ยเดี๋ยวผมวัาเอเ์วินให้ดูใหม่นะเนี่ยรับใม่ของคูมาโดนเบอเ์วินแล้วมันเป็นสองหมื่นเจ็ดเลยเออแบบแบบติดประกันนะสองหมื่นเจ็ดแล้วนะครับและเออมันตีเร็วกว่าลูฟี่ตีเร็วกว่าลูฟี่ศูนย์จุดห้าและเจะระยะน้อยกว่าแต่มันเป็นเอลีแบบใหม่แบบนี้นะผมว่าคูม่าดีกว่าค่อนข้างเยอะเยอะนะ โอเคนะครับก็ก็สำหรับคลิปนี้โอเคคนระับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าอยากดูเพลินเท่านี้นะก็ฝากกดซับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบายครับ